สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องอาร์มบัสซิ่งทุกคน ยังอยู่กับเสื้อตัวเก่า แต่ ทำไมถึงยังขับรถอยู่ ช่วงนี้ทำรอบนะฮะช่วงนี้ทำรอบแล้วก็ เราก็ วนมาขอนแก่นอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน เสื้อตัวเก่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ วันนี้เรามากัน3คัน Scania คัมมินแน่มีใครยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้ คัมมิน แดวูเดี๋ยววันนี้ เรามาทำช่อง YouTube เจ้ารถคันนี้กัน เจ้าคัมมิน เป็นรถที่หาดูได้ยาก ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.ภูกระดึงนะฮะ เราออกเดินทางจาก ตัว จังหวัดเลยมาละเราอยู่ที่ภูกระดึงปลายทางเราจะไปขอนแก่นวันนี้ วันเดียวเราไปวันเดียวพรุ่งนี้พักละเสาร์อาทิตย์พัก มาเดี๋ยวเราไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน ก็ ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อย เปลี่ยนเสื้อผ้า เรียบร้อย เดี๋ยวออกเดินทางกัน ถ่ายบรรยากาศตามการเดินทางไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ไม่ไกล เพราะจากภูกระดึงไปชุมแพมันอีกประมาณสัก90โลนี่แหละนะฮะพานักเรียนไปดูงานที่มข.แล้วก็จอด แล้วก็รอรับกลับ สาบัสนะฮะ อากาศเย็นมาก มันเชื่อไหม สาบานตรงนี้เลย ยังไม่ได้อาบน้ำ ตั้งแต่เมื่อวานที่ไป อุบล คือมันเป็นแบบ พอไปถึงปุ๊บ อากาศเย็นอาบน้ำไม่ได้แล้วเราก็นอน พอมานี่พอมาถึงสวนลูกค้าก็จะมารับนี่ มันก็ดึกกลางดึกเราก็นอน แล้วเราก็นอนเราก็เลยไม่ได้ แบบอาบน้ำมันหนาวตอนนี้ก็ยังหนาวเลยเดี๋ยวใส่เสื้อกันหนาวนะฮะหนาวหมดนะ แต่เป็นคนไม่ใช่ขี้หนาวก็เลยนั่นนะฮะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางเดี๋ยวเราพามาดูคันนี้กัน คัมมิน ไปกันต่อตอนนี้เราอยู่เส้นออกจากปั๊มมาก็เป็นเส้นผ่านนกเขามาบ้านหันนะฮะเส้นนี้ก็ช่วงนี้ต้องระวังรถอ้อยนะฮะ เมื่อวันก่อนที่เราไปอุบลเส้นนี้เราถ่ายมันไม่เห็นบรรยากาศเพราะมันมืดเนาะ เดี๋ยววันนี้เราได้ดูกันถนนชำรุดนะมีติดป้ายบอกด้วย <laughs> ถนนชำรุดก็รู้อยู่แล้วว่าถนนชำรุดทำไมไม่มาทำล่ะครับผม เนี่ยมันก็จะไต่ตามเขาตาม ถนนก็จะประมาณนี้คือมันเป็นตามรอยปะ โอ้ตาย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 น็อตหลุดน็อตหลุด น็อตหลุดเบิด อันนี้ก็จะเป็นทางโค้งก่อนถึงศาลปู่จะมีศาลปู่ อยู่ตรงขวามือข้างใน อากาศเย็นนะ เย็นมาก นี่ อันนี้ก็คือเป็นศาลปู่ เป็นศาลเจ้าที่ปกปักรักษาเขต บริเวณแถบนี้อุทยานนะฮะ ภูผาม่านนี่เป็นรอยต่อเป็นฝั่งเลยไปนี่ก็เป็นภูผาม่านแล้วครับ มากราบมาไหว้ มาขอพรได้ ถนนเส้นนี้ก็โอ้เที่ยวตั้งแต่เป็นเลนสด ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เป็น4เลนหรือเปล่าไม่มั่นใจเลยนะตรงเนี้ย ถ้าขยายเป็น4เลนนี่ดูเหมือนจะต้องได้ตัดต้นไม้เยอะอยู่นะ <laughs> สองข้างทางเนาะขยายออก โอ้ดูถนนนี่โอ้โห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  ปะหมดอะ บางกลางคืนมากลางคืนรถอ้อยมันวิ่งเนี่ยมันวิ่ง ตรงไหนมันมีตรงเอียงๆมันไม่วิ่งนะมันวิ่งค่อมมันวิ่งเหมือน ไม่สนอะรถอ้อยอะ มันใส่สูงไงก็เข้าใจอยู่รถอ้อยใส่สูงอะแต่ก็เอ้ยเนาะ โอ้วิบวับวิบวับมาทางรถทางไหนเนาะ เออ <laughs> รถมาจากทางไหนเนาะ ทักทายหน่อย ไป สงสัยมาเที่ยวเชียงคานแน่ๆเลย นั่นก็จะเป็นลักษณะเลนสวนแล้วก็ปะเปิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ จนถึงบ้านหันก็สบายละ4เลนแล้วครับ รถไม่ค่อยเยอะเลยตอนเช้านะ ดีเหมือนกันไปเลยครับลูกพี่ไปเลย ให้รถกระบะแซงหน่อย แซงเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยนี่เห็นไหมไฟขอบคุณครับนี่ โว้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 โหถนน ใช้ไม่ได้ โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหวิทยาลัยเทคนิค เราไม่ได้รีบนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเขาแซงไปก่อน
รถสายเลย
ไม่รู้ G-Tech G-Tech ด่วน ด่วนจัด ด่วนก็ระวังด้วยนะครับ ระมัดระวังด้วย ด่วนได้ด่วนได้ แต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังและไม่ประมาท
ลูกพี่อ่ะ
ไปกันไปกันไปกัน ตอนนี้เรากำลังออกจากชุมแพแล้วครับ ออกจากชุมแพแล้ว อีกสัก70 กิโลเนี่ยเราก็ถึงขอนแก่นละ ไม่ไกลมาก 70-60 ประมาณนี้ โอ้แดดส่องหน้าทรมานจังขับรถเนี่ย ทรมานจริงแสบหน้า ตอนนี้บอกไว้เลยแสบหน้ามาก เพราะว่า ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณสัก8 โมง8 โมงนิดๆ แล้วแดดมันส่องเข้าทางนี้พอดี มันก็เลยทำให้เราแบบ หนีตาหนีตา <laughs> เอาค่อยชั่วหน่อยเว้ย เมื่อกี้แดดมันอยู่ฝั่งนี้ แดดมันอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เราไปทางนี้ละ ใครเชื่อหน่อยใครเชื่อหน่อยอย่างนี้หน่อย กระจกใสไม่ได้ติดฟิล์มกระจกเนี่ย นี่กระจกไม่ได้ติดฟิล์มไปนั่นแหละ
จะติดพลาดทุกทีเลย
เนาะติดฟิล์มมาลงมาไอ้สักให้มันบัง หน้าร้อนเลยเมื่อกี้
ระวัง
ดูสิสายโอ้โหถนน รถมันหนักอ่ะมันเหยียบบดไปบดมา ไม่รู้ว่าเป็นที่รถหรือเป็นถนน ขออนุญาต ถ้าเราไปวิ่งซ้ายก็อย่างเงี้ย ลูกค้าก็บ่นอีก พอเราบรรทุกผู้โดยสารนะเนาะพูดถึง จริงๆอยากให้ ยกเว้นรถโดยสารก็ยังดี เพราะว่าเป็นรถที่ บรรทุกผู้โดยสารเนาะบรรทุกคนบรรทุกสิ่งของมีชีวิต น่าจะยกเลิกก็ยังดี วูบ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  จำแรง คอสะพานนี่เป็นอะไรที่ต้องได้ลุ้นนะว่าที่ไหนเป็นยังไงบ้างเราโดนพื้นเอียงนะ มันจะเอียงรถจะเอียง ว้าวว้าวงงเงงงงเงงเอียงวืบวืบงี้เลย ตอนนี้เรากำลังเข้าหนองเรือนะฮะหนองเรือขอนแก่นก็ถือว่าใกล้กันมาก โรงงานน้ำตาลอยู่ขวามือ ถนนก็เป็นถนนที่ ทำใจนะถนนประเทศไทย ถ้าไม่ปรับตัวก็อยู่ไม่ได้อยู่ยากอีกมันก็ต้องปรับตัวนะ ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆ ความเร็ว70รอบเครื่องอยู่ที่12 11 12ไหลไปเรื่อยๆยกให้มันลอย วิ่งรถเนี่ยถ้ารู้สึกว่าได้กดคันเร่งมากๆเนี่ย เหนื่อยนะเพื่อนเหนื่อย ข้างหน้าเป็นแยกไฟแดงเนี่ยเรายกคันเร่งไหลเข้าไปเลยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นแดงไม่ได้เขียว แดงยกคันเร่ง ไหลเข้าไปเลยครับไหลเข้าไป ไหลเข้าไปเลย ไม่ต้อง น่าจะจอดเบรกนู่นแหละดูแล้วน่าจะแดงนานอยู่ ไหลไปเลยไหลไปเลย หนองเรือหนองเรือ ที่นี่ขึ้นชื่อหนองเรือ เขียวแล้วครับเขียวแล้วรีบไปเช็ดนู่นเช็ดนี่อยู่17 วิ 14 4 วิไปไปถนนด้านซ้ายนี่โอ้โหอย่าให้พูดว่าพังขนาดไหนแถบตรงเนี้ย เราต้องยืนขวาไว้นะเพราะว่ามันมีรถหิน ถ้าเราไม่วิ่งตามเขาได้เรียบร้อยเลย ทำโปรแกรมให้ลูกค้าไม่ทัน แล้วก็อีกอันนี้ก็อีกเหตุผลหนึ่งนะเพราะว่าเรามีเวลาที่ต้องเข้าต้องออกมีโปรแกรมที่ต้องทำ อันนี้เขาบรรทุกสิ่งของเนาะมันถึงตอนไหนก็ได้มันไม่ได้ซีเรียส อาจจะมีเวลา fix อยู่แต่ก็ไม่ได้ fix มากเหมือนกับ โปรแกรมของรถบัสอาจจะถึงก่อนเย็นนะอะไรอย่างเงี้ยถึงก่อนพรุ่งนี้เช้านะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เคร่งมาก นี่ก็เป็นโรงพยาบาลหนองเรือซ้ายมือเรา ไปเลยลูกพี่รถเล็กนะแซงซ้ายปึ๊ดเดียวนั่นแหละ ไอ้ผมมันรถใหญ่รถบรรทุกผู้โดยสารมี นั่นไง ไป ไป จัดงานอะไรเนาะ
โอ้โห
ถึงมหาลัยขอนแก่นแล้ว
ร้อยก้นเลย
ไปครับ เข้าไป พิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้
มีวันเด็กด้วยนะ เอ๊ะจะทำไม่
อันนี้ลูกระนาดลูกระนาด
เบา
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้านะฮะ
โอ้ระบบไฟปิดเลย กลางเดี๋ยวกลางเลยเออ โอเคโอเค กลางกลางหน่อย สูงอยู่5 เมตร
ก็บริเวณนี้เราอยู่ใน รั้วมหาลัยขอนแก่นละข้างหน้าก็จะเป็นสถานที่ ดูงานของเรา ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณ จุดที่เราจะดูงาน พานักเรียนนะฮะมาดูงานวันนี้กันนะครับ ก็ จอดบริเวณตรงนี้เลยนะฮะเรามี2ที่นะ ตัวนั้นจะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ ในมข.แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ จะเป็นเกี่ยวกับพวก ไดโนเสาร์เล่าเกี่ยวกับ วิถีชีวิต ของมนุษย์การเกิดมนุษย์อะไรหลายๆอย่างอามเคยเข้าไปอยู่นะฮะ เราก็จอดเรียบเดี๋ยวเรา หาที่จอดกันว่าเราจะจอดตรงไหน รอประมาณช่วงเที่ยง ก็ค่อยกลับ ช่วงเที่ยง ในระหว่างที่เรา รอเดี๋ยววันนี้เก็บวิดีโอคันนี้หน่อยนะฮะ วันนี้เราได้ทีมงานจากขอนแก่นมาช่วยนะเป็นเพื่อนๆอยู่จังหวัดขอนแก่นรถ2คันนี้ เราอยู่เมืองเลยก็มาช่วยกันมาวิ่งงานช่วยอาร์ม <laughs> แลกกันนะมีงานเราเขาให้เรา พอเขามีงาน เขาก็ให้เราคืนอย่างเงี้ย วงการรถมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับแลกเปลี่ยนงานกัน เรามีเยอะเราก็เรียกเพื่อนเพื่อนเขา โรงเรียนบ้านเขามีเยอะเขาก็เรียกเราอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราอยู่มข.แต่ว่าจากมข.แล้วก็พา น้องๆนักเรียนมารับประทานอาหารที่ เซ็นทรัลขอนแก่นนะ คืออารมณ์ประมาณแบบเป็นห้างที่เวลาพามา ท่องเที่ยวขอนแก่นเนี่ย ไปอุดรก็ต้องไปเซ็นทรัลอุดร มาขอนแก่นก็ต้องมา เซ็นทรัลขอนแก่น ก็จอดเรียงลำดับกัน3บัส ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเดินทางกลับแล้ว ก็เดี๋ยวทำโปรแกรมออกจากนี่ไปแล้วก็ไปแวะที่มข.นะฮะ แวะดูงานอีกที่เดียว แล้วก็เดินทางกลับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปวิดีโอ ที่ในมข.ดีกว่านะครับ สตาร์ทเครื่องวอร์มแอร์แล้วอากาศเย็นไม่ห่วง แป๊บเดียวก็เย็นถ้าอากาศลักษณะแบบนี้ แป๊บเดียว คัมมินนะ ล้อ8เลี้ยวตาม ล้อ8ตัวนี้เขาจะเลี้ยวตามได้ด้วยตัวนี้ อาร์มถ่ายอาร์มทำ ไปไว้อีกช่องหนึ่งละ เดี๋ยวดูเป็นคลิปต่อไปเลย ตัวนี้เป็นแดบู เห็นอย่างนี้ประหยัดน้ำมันมากเลยนะ เครื่องตัวนี้ประหยัดน้ำมัน เสาคู่ ทีมงานเสียวินัย แน่นอน ไปได้ ไปไม่ได้ ไป เดี๋ยวเรา รอให้นักเรียนครบแล้วเราก็ ออกเดินทาง เดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วก็ออกเดินทางกัน เด็กๆใกล้จะมาแล้ว นะครับ